มาที่เรื่องของประเด็นเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตนะครับโดยประชาชนในจังหวัดภูเก็ตก็ขอให้รัฐบาลเนี่ยปรับเงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ให้สามารถใช้ได้ทุกจังหวัดไม่ใช่ภูมิลำเนาเดิม หากต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงครับ ท่ามกลางกระแสความเห็นต่างของสังคมในการโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาล แน่นอนว่ามีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับกับนโยบายนี้ ซึ่งรัฐบาลเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐบนสมาร์ทโฟนไม่จำกัดจำนวนประชาชนที่จะเข้าร่วมใช้สิทธิ์ในโครงการ และมีคุณสมบัติครบถ้วนก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ซึ่งรัฐบาลได้ประมาณการไว้จำนวน สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านคน ส่วนการลงทะเบียนประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน อยู่อยู่ระหว่างการเตรียมให้เข้าร่วมโครงการในระยะต่อไปครับ
ผู้สื่อข่าว เอ็น บี ที ภูเก็ตได้ลงพื้นที่ไปยังตลาดดาวทาวน์และตลาดฉำฉา สอบถามถึงเรื่องนี้กับประชาชนว่า พบว่านะคะส่วนใหญ่เห็นด้วยกับรัฐบาลที่มีโครงการนี้ แต่ก็ยังมีข้อกังวลว่าจะได้จริงหรือไม่ เพราะหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของคุณสมบัติในขณะเดียวกัน เมื่อผ่านเกณฑ์ได้เงินมาแล้วยังกังวลในเงื่อนไขการใช้จ่าย เช่นการซื้อสินค้า หากประชาชนที่มีอยู่ตามทะเบียนบ้านในอำเภอใด ก็ต้องซื้อสินค้าจากร้านค้าในอำเภอเดียวกันเท่านั้น และต้องซื้อขายแบบพบหน้า ซึ่งคำว่าซื้อขายแบบพบหน้านี้จะมีการตรวจสอบที่อยู่ของร้านค้า ตามที่ลงทะเบียนในโครงการที่อยู่ของประชาชนตามทะเบียนบ้าน ในขณะที่การลงทะเบียนโครงการรวมถึงพิกัดที่อยู่ของประชาชนในขณะที่ใช้จ่ายกับร้านค้าต้องอยู่ในเขตอำเภอเดียวกัน การชำระเงินจึงจะสมบูรณ์
นอกจากนี้ครับยังพบว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตก็เป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามาประกอบอาชีพทำมาหากินในจังหวัดภูเก็ตนะครับและไม่ได้ย้ายมาเป็นประชากรตามทะเบียนราษฎรในจังหวัดภูเก็ตหากได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลจริงก็จะต้องกลับไปใช้ตามภูมิลำเนาเดิมจึงขอให้รัฐบาลปรับเงื่อนไขว่าให้สามารถใช้จ่ายได้ทุกจังหวัดเพราะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดนั้นๆครับ
ในใจป้านะนะถ้าหากว่ามันเป็นเงินสดมันก็ดีนะ ถ้าว่าเป็นเงินที่ว่าไปซื้อของแบบเนี้ยมันยังไงอ่ะแล้วจะให้ให้เงินกับหลานไปกินโรงเรียนก็ไม่ได้จะเติมน้ำมันรถก็ไม่ได้ มันลำบากหลายอย่างอ่ะ
ก็ถามว่าอยู่ดีๆโอเคไหมก็โอเคนะกับเงินหมื่นหนึ่งแต่ว่ามันเขาไม่รู้ว่าได้กันแบบไหนอะไรนั้นพี่ก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลตรงนั้นไงอืม ก็คงจะต้องลงทะเบียนเพื่อที่ว่าถ้าให้ลูกค้าที่เขาจะใช้บริการกันตรงนี้ เพื่อที่ว่าเราจะได้ขายได้อะค่ะ ก็ลงค่ะ ในส่วนตัวพี่นะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดอ่ะเขาก็ใช้บริการกันไม่ได้มันก็ดูท่าจะลำบากนิดนึงนะพี่ว่า
โครงการพูดถึงนะมัน มันก็ดีทุกดีอะแต่ว่าแต่เอาพูดถึงเงินพูดถึงไม่จำเป็นนะพูดถึงนะ เอาเงินไปใช้คนที่ว่าลำบากนะแต่ว่าเขาให้เราต้องเอาไว้ก่อนแล้วก็เราไปซื้อของที่จำเป็นนะ